มาซื้อเพลไปถวายพระที่วัด อีเด้อแม่ออกอีเด้อโยม แต่ว่าแม่ค้าพวกนี้โอ้บ่ธรรมดาเด้ก็ยังว่าอ่อนซ้อนเพิ่นให้แม่มื้อนั้นแหม
ให้หลายค่ะ
ให้หลายคักให้จนว่าหยะอะซะอยู่อันถาดผ้าเขา มื้อนี้ผ่านมาก็เลยลองมา ชมบรรยากาศดูเป็นจังได นี่ล่ะผู้แม่ค้าเพิ่นนี่ร้านยุทธทางไหนก็เงือทางบกสนี่บ่
ร้านไอ้ทางไอ้ปกส
ติดบกส
ตลาดไอ้ของผมนะจ้า
น้ำโสมเนาะ
เส้นคอบไอ้ รถไถคอบต้า คอบต้า
ไปอยู่ทางน้ำโสมมาเด้อนี่เด้อจัดเด้อนี่ มื้อนี้อาตมาซื้อไปถวายพระอยู่วัด เพิ่นบ่มีเพลมื้อนี้ อาหารเพิ่นบ่มี อันนี้40 บาทสั่งนำแม่ค้าเพิ่น
มีเมื่อทุกตำเลยจ้าตำกล้วยตำมั่วตำซั่วตำปูปลาร้าตำแตงตำถั่วมีเมื่อ
มีเบิดตำไทยก็มี
ตำทะลอกทะเลมีเมื่อเลยจ้า
ตำทะเลก็มีตำไทยก็มี มีเบิด เอา
ไฮไลท์อีกต่างหาก จะเปิดร้านมากกับไฮไลท์
ให้บ่บรรยะบรรยัง <laughs> บ่ย่านขาดทุนเด้แม่ค้าบ่ย่านขาดทุนเด้
จ้า ไฮมาจังซี่ตลอดจ้าตั้งแต่เปิดร้านมา
ไปซื้อบางหมองไอ้ฝากโยมไปซื้อบางหมองบางบ่อนนี่โอ้ย60 บาท50 บาท ได้พ่อเงี้ยอันยะ เอาเบิ่งเพิ่น
<laughs> เดี๋ยวเครื่องใส่ก่อน
เอาเดี๋ยวเพิ่นสิไป หาเครื่องมาใส่ตำบักหุ่ง ถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นจะให้หลายปานใด อันนี้กับทางนี้กับเขาขายต้นไม้ ผู้ใดมักต้นไม้ก็เอามาปลูกเอาไปปลูกไปซื้อไปปลูกเลย นานาพันธุ์ แต่ว่าต้นอย่างแนวก็หลายก็หลาย ต้นดอกไม้ เอามาเบิ่งแม่ค้าเพิ่นต่อ
ชิมความแซ่บกัน อืม แต่ว่าแซ่บอยู่
40 บาทเด้อนี่เด้อเบิ่งเด้อ
40 บาท หลายคือเก่า40 บาท
อย่าเป็นดราม่าเด้อเป็นเรื่องธรรมดาซุมื้อนี้ <laughs>
<laughs>
พุ่นละ40 บาทเบิ่งอยู่โยม
รับรองว่าแซ่บ
ซ้ำนี่ก็อ่อนซ้อนแล้วนี่ โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ย
อันนี้ธรรมดาไม่เผ็ด
อันนี้ครกเพชรป่ะเนี่ย
บ่เผ็ดปานใดปานกลางจ้า
เอาปานกลาง อันนี้40 บาท
แบบเครื่องปรุงจ้ะ
ซื้อบ้านข่อยที่100เล่นไหม ทั้งบ้านข่อยทั้งมั่นใจคีรี คัน 50 บาทนี่บ่เบิด จนมาได้ซื้อ 40 โยมมึงเอาโลด นี่แหละ แถมผักให้พร้อม
แถมผักให้พร้อมจ้า อันนี้
โอเค
ก่อนเนาะ